สวัสดี อันนี้ป้าเกตนะ อยู่บนโลกออนไลน์ ดู เขาเล่นไลฟ์สด หรือว่า TikTok หรือว่าปล่อยคลิปบนโลกออนไลน์ มากมายหลากหลายนะ ป้าก็เป็นหนึ่งในคนที่ติดตามอยู่บนโลกออนไลน์ แล้วก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้น หรือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่บนโลกออนไลน์นะคะ ส่วนเรื่องว่าผลลัพธ์ที่จะได้จะเป็นเช่นไร ก็หวังนะ เหมือนที่เด็กรุ่นใหม่เขาเป็นดีๆกันนะ แต่ความสามารถอ่ะเขาเยอะ ก็เห็นอยู่ยอมรับ แต่เราแก่แล้ว เราก็ทำตามไป ด้วยคิดว่าอยากทำนะคะ ทีนี้ด้วยวัยเราจะทำแบบเด็ก เต้นโชว์บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมาะ มันไม่สามารถด้วย ทำไปก็ไม่น่าดู แล้วก็ไม่น่ารัก ใช่ไหม แต่ก็เลยทำตามวัย ก็คิดว่าอายุ 62 ถ้าเราจะคิดว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ทำให้สมกับวัย แล้วก็อยากคุย เพราะฉะนั้นเรื่องที่คุยได้ ก็น่าจะเป็นเรื่องของชีวิตตัวเรานะคะ ชีวิตของตัวเรา ซึ่งอาจจะไม่ติดลิขสิทธิ์หนึ่ง ไม่เดือดร้อนใครหนึ่ง แล้วก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาในชีวิตจริงๆ ที่เราสามารถหยิบยกในส่วนที่ดีงาม หรือส่วนที่เป็นประโยชน์มาแชร์ให้กับโลกออนไลน์ หรือกับเด็กที่อยากฟัง หรือเผื่อที่จะมีประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ช่าง ที่เราจะหยิบยกมาคุยในความเป็นตัวตนที่เราสามารถนะคะ เพื่อสร้างชิ้นงานสักชิ้นหนึ่งให้อยู่บนโลกออนไลน์นะคะ ทีนี้ป้าก็ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดีนะกับคำว่าชีวิต จะเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่ตอนเป็นเด็กมา จนถึงปัจจุบัน หรือป้าจะคุยเรื่องที่ว่า เอาที่เป็นเรื่อง โลดโผน หรือเอาเป็นเรื่อง ที่คิดว่า พื้นๆ แต่ได้ใจความว่ามันมีประโยชน์ยังไง กับเด็ก ที่คิดว่าฟังแล้วเนี่ย มันก็น่าที่จะ เอาไปใช้ได้ นะคะแต่ละป้าจะไม่ได้คุยเรื่องธรรมะ จะไม่คุยเรื่องการเมือง ไม่คุยเรื่องศาสนา เพราะสามสิ่งนี้หรือสองสิ่งนี้ที่เขาเรียกว่าธรรมะกับการเมืองเนี่ย จะคุยกันออกสังคมไม่ได้ นะคะมันเป็นเรื่องที่ เขาห้ามไว้นะเอาเป็นว่าเขาห้าม นะทีนี้อย่างเรื่องของตัวป้าเนี่ย ถ้าเอาตั้งแต่ เกิดมา เป็นเด็กเลย ป้าเนี่ย เป็นคนที่คลองบางกอกน้อย นะคะ อำเภอบางกรวย นะตรงวัดชะลอ ฮะ คือเป็นคนอยู่เกิดริมน้ำเนี่ยมาตั้งแต่เล็ก จำความได้นี่ ก็ เล่นน้ำมาตลอด ตั้งแต่เล็กยันโต มีตกน้ำตาย มีตกน้ำด้วยนะแต่ไม่ตาย ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ ลงไป ทำกิจกรรมแบบเด็กล้างมืออะไรอย่างเงี้ย แล้วลงบันได แล้วก้นก็ไปกระแทกกับแง่บันได หัวมันก็เลยทิ่มลงน้ำ แต่ว่า ข้างบันได ที่บ้าน บางกรวยเนี่ย จะมีกอผักบุ้ง ที่ขึ้นอยู่ชายคลองชายน้ำ มันก็จะทอดยอด ออกมาริมน้ำ เยอะแยะเต็มไปหมด แต่หัวบันไดบ้านก็จะเลยกอผักบุ้งมานิดนึง นะคะ เมื่อตกลงไปเนี่ย ความรู้สึก ก็ไม่รู้หรอกว่าตกน้ำเพราะว่า คลับคล้ายคลับคาว่า มันจมดิ่งลงไปแบบ วืบลงไปแล้วก็ไปเจอกิ่งไม้กิ่งไผ่ ที่ให้เท้าเราเนี่ยเหยียบได้ แล้วมือเราก็ฟ้าไปก็ไปจับ ต้นผักบุ้ง เราก็ยืนจับอยู่ท่านั้น ใต้น้ำก็มีเหมือนเศษไม้กอไม้เนี่ยให้เราได้เหยียบ แล้วมือเราก็จับตรงรากผักบุ้งกอผักบุ้ง เราก็ยึดไว้หน้าเราเนี่ย ก็ลอยขึ้นเหนือน้ำนิดนึง แค่ปริ่มๆให้เราได้หายใจ เหมือนหน้าแหงนขึ้นไปเหนือระดับผิวน้ำแล้วก็หายใจ แต่ตัวอยู่ในน้ำมิดเลยนะคะ แล้วก็พอดีมีคุณยายที่อยู่ใกล้บ้านเดินมาเห็น ก็ได้ช่วยชีวิตไว้ ก็เลยถือว่ารอดตายมาในครั้งนั้น แต่ว่ามีประสบการณ์ที่อยู่ในใจที่อยู่ในความทรงจำว่าเคยตกน้ำลงไป แล้วความรู้สึกอันนั้นเป็นยังไง มันเหมือนกึ่งฝัน มันเหมือนกึ่งฝัน ไม่มีความรู้สึกทุรนทุรายใดๆหรอก ไม่มีความสำลักน้ำ ไม่มีอะไร เหมือนฝันไปด้วยซ้ำนะคะ ยังคิดว่าถ้าเกิดไม่มีเศษไม้ให้เราได้เหยียบที่อยู่ใต้น้ำ ไม่มีกอผักบุ้งให้ได้จับ เราคงตายไปแล้ว และก็ยังคิดว่าถ้าตายตอนนั้นก็คงไม่รู้สึกอะไร เพราะตอนที่จมไปก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดทรมาน หรือทุรนทุรายใดๆทั้งสิ้น มันเหมือนฝันนะคะ อาจจะด้วยความเป็นเด็กไร้เดียงสา มันก็เลยจำความเหมือนเราฝันไปนะคะ นี่คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตตอนเป็นเด็กนะคะ วันนี้ก็เล่าเรื่องแค่นี้ แล้วเราก็จะติดตามคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ จนอายุ 60 ปัจจุบัน แล้วมีอะไรคืบหน้าที่น่าสนใจ ก็จะเอาขึ้นมาเป็นคอนเทนต์เรื่องเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ติดตามรับชมในคลิปหน้านะคะ